คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะผมกับเกมตีตุ่นนะวันนี้เรามี point อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับ โอเคมาเดี๋ยววันนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอุ้ยโอเคเปิดมาครับเซวินเลยครับ ไปลุยต่อลุยต่อลุยต่อ โอเคมาเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย อุ้ยโอเคสวินมา สวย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 เออโอเคตัวนี้มาด้วยครับ ดีอยู่แบบนี้ดีอยู่ โอเคแล้วเปิดมาสวย อืมโอเคไปถือว่าเปิดเกมได้ดีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สองแปดแล้วนี่ไงสวินเที่ยววันนี้สวินมารัวๆเลยครับผมโอเคแถมมีน้ำแข็งเมื่อกี้ก็เข้าด้วยนะครับ มาที่สามพันหกแล้ว ลุยต่ออีกลุยต่ออีกลุยต่ออีก ไม่เข้าต่อเลยทีนี้ มาหน่อยดีมาหน่อยดี โอ้โหเหมือนทรงนี้เริ่มจะไม่เข้าแล้วนะครับ โอเคกบมา ได้เลยอยู่ได้เลยอยู่ โอเคตัวนี้มาผม อืม โอเคพอได้ครับ โอ้ตายตายแบบนี้ตายเฮียเริ่มตีไม่เข้าแล้วว่าตอนเนี้ย เหมือนดวงผมจะเริ่มหมดแล้วนะ โอเคผมว่าน่าจะอืมเอ้ยโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนเริ่มกลับมามันเริ่มกลับมาโหพอเริ่มจะลาวางมือนะผมมันเริ่มกลับมาผมเฉยเลยนะครับ มา อืมโอเคกระต่ายมาสวย เอาอีกเอาอีกเอาอีกหัวเอาอีกแล้วหัวเอาอีกแล้ว มาลุยต่อลุยต่อลุยต่อ อืมโอเค พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคมาครับ สวยอยู่เว้ยสวยอยู่เว้ยโอเคตัวนี้ โอเคผมว่าผมเอาอันนี้ก่อนดีกว่าแล้วกันทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมก็ถือว่า โอเคมากแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย